ส่องชีวิตนางเอกช่องสามแพ็คกระเป๋าเที่ยวสิงคโปร์สไตล์สาวโสด เป็นอีกหนึ่งนักแสดงช่องสามที่ทั้งสวยและโสดสำหรับจอย-รินลณี ศรีเพ็ญนักแสดงสาวมากความสามารถแฮปปี้กับชีวิตที่เลือกเอง ไม่เอาความสุขไปมัดรวมกับใครๆ ไม่เคยหวั่นไหวกับสิ่งรอบข้าง จนกลายเป็นไอดอลผู้หญิงยุคใหม่ โดยล่าสุด สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาวจอยเธอได้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนที่ประเทศสิงคโปร์ โดยงานนี้เธอได้ออกมาโพสต์ภาพอัปเดตให้แฟนคลับได้หายคิดถึงกัน พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า สิงคโปร์ทัก แฮชแท็ก สิงคโปร์ในรอบ สิบ ปี แฮชแท็ก สิงคโปร์ หลังจากนั้นมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์อวยพร ขอให้เที่ยวให้สนุกกันมากมายเลยค่ะ ทางเราขอให้สาวจอยเที่ยวให้สนุกนะคะ